ค่ะเมื่อสักครู่นะคะทางฝั่งของเจ้าหน้าที่แลบเนี่ยได้มีการตรวจสอบเอกสารนะคะของผู้ประกอบการนะคะไปแล้วนะคะแล้วก็ พบว่านะคะในตอนนี้นะคะ เมื่อทางผู้ประกอบการเนี่ยกลับเข้ามานะคะดูที่สถานะของคำขอของท่านนะคะ ก็เลือกมาที่เมนูแบบพก เจ็ดนะคะรายการคำขอนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าสถานะเอกสารนะคะ ขึ้นว่ารอ ขอเอกสารเพิ่มเติมวงเล็บแลบเนี่ย ก็แปลว่านะคะทาง ผู้ประกอบการเนี่ยต้องทำการส่งเอกสารนะคะเพิ่มเติมนะคะไปให้ทางเจ้าหน้าที่ ห้องปฏิบัติการเนี่ยทำการตรวจสอบ นั่นเองค่ะซึ่งการขอเอกสารเพิ่มเติมแลบตรงนี้เนี่ย ทาง ผู้ประกอบการนะนะคะสามารถทำได้โดยนะคะ เมื่อ ค่ะเมื่อทางผู้ประกอบการเห็นนะคะว่าทางเจ้าที่แลบเนี่ยขอเอกสารเพิ่มเติมมานะคะก็ให้ทำการ กลับไปหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็จะเห็นว่า ระบบเนี่ยกลับมาที่หน้าเมนูย่อยนะคะของแบบพก เจ็ด นะคะแล้วก็ตรงเมนูสุดท้ายนี้นะคะก็คือเมนู ยื่นไฟล์เอกสารแนบนะคะวงเล็บด้วยกลุ่มวิจัยการกักกันพืชนะคะหรือว่าแลบนะคะก็หมายความว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นช่องทางนะคะในการยื่นไฟล์เพิ่มเติมนะคะของแลบนะคะไปไปให้นั่นเองค่ะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ ค่ะเมื่อคลิกเข้ามานะคะก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ย เป็นหน้าจอของการยื่นไฟล์เอกสารแนบนะคะของแลบนะคะในตารางรายการคำขอเนี่ยก็จะเห็นนะคะเฉพาะคำขอนะคะที่มีสถานะเอกสารเนี่ย เป็นขอเอกสารเพิ่มเติมวงเล็บแลบเท่านั้นนะคะ เมื่อทางผู้ประกอบการเนี่ยเห็นสถานะ ดังนี้แล้วนะคะ ก็ต้องเข้ามาที่เมนูนี้นะคะแล้วก็กดเลือกที่คำขอนั้นๆนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้กดปุ่มแนบไฟล์เพิ่มเติมค่ะ ค่ะเมื่อเข้ามานะคะหลังจากกดปุ่มแนบไฟล์เพิ่มเติมแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของหน้าการยื่นนะคะการแนบไฟล์ต่างๆเข้าไปนะคะก็จะมีรายละเอียดนะของผู้ส่งออกผู้รับปลายทางนะคะรวมถึงประเทศปลายทางของคำขอนั้นๆนะคะ จากนั้นนะคะตรงนี้ก็จะมี ไฟล์ต่างๆนะคะที่ทางเจ้าที่แลบเนี่ยต้องการนะคะให้ท่านให้ท่านแนบไปนะคะ กรณีนี้นะคะก็จะมีไฟล์ยอดคงคลังผลผลิตพืชนะคะผลวิเคราะห์ศัตรูพืชนอกสถานที่นะคะผลตรวจแปลงศัตรูพืชแล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ สมมุติว่า ผู้ประกอบการเนี่ยต้องการแนบไฟล์นะคะ ผลวิเคราะห์ศัตรูพืชนอกสถานที่นะคะไปให้ทาง เจ้าหน้าที่แลบเนี่ยทำการ ตรวจสอบนะคะก็ ให้คลิกนะคะชุดไฟล์นะคะก็จะมีหน้าต่างนะขึ้นมาให้ท่านเลือกไฟล์ โดยไฟล์ที่เลือกเนี่ยก็ต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เท่านั้นนะคะ ค่ะเมื่อเลือกมาแล้วนะคะก็จะเห็นชื่อไฟล์ปรากฏอยู่ ค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อ แนบเอกสารเนี่ยครบนะคะก็หมายความว่าสมมติว่ากรณีนี้ต้องการแนบแค่ผลวิเคราะห์ ศัตรูพืชนะคะก็ กดแนบแค่ไปไปแค่อันเดียวนะคะจากนั้นก็กดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อกดปุ่มบันทึกแล้วนะคะก็จะเป็นการบันทึกนะคะไฟล์เมื่อสักครู่เนี่ย เข้าไปในระบบนะคะจากนั้นนะคะเพื่อให้คำขอนี้นะคะไป process ถัดไปได้นะคะคือไปขั้นตอนต่อไปได้เนี่ย ทางผู้ประกอบการเนี่ย ต้องส่งคำขอนี้นะคะไปให้ทาง ห้องปฏิบัติการอีกครั้งนะคะ ก็ให้เลือกนะคะที่คำขอนั้นๆ นะคะจากนั้นนะคะก็ให้กดปุ่มส่งไปห้องปฏิบัติการค่ะ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนนะคะว่าต้องการ confirm การส่งคำขอนี้เนี่ยไปให้ทางห้องปฏิบัติการใช่หรือไม่นะคะก็กดตกลงไปนะคะ ค่ะเมื่อกดไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมี แจ้งเตือนเขาว่าได้ส่งคำขอเมื่อสักครู่เนี่ยไปที่ห้องปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าที่ตารางรายการคำขอด้านล่างเนี่ยตอนนี้ก็คือ คำขอเมื่อสักครู่เนี่ยหายไปแล้วนะคะ เราก็จะลองกดกลับนะคะเพื่อไปดูที่หน้ารายการคำขอของเราอีกครั้งนะคะเพื่อทำการเช็คสถานะของเอกสารนะคะ เมื่อเข้ามานะคะที่หน้ารายการคำขอแล้วนะคะ ก็จะพบว่าตอนนี้เนี่ย คำขอเลขที่อ้างอิงนะคะหนึ่งสี่สี่สี่เนี่ย มีสถานะนะคะเป็นรอผลตรวจห้องปฏิบัติการค่ะ